สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War 3 กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู replay การเล่น 3v3 ของผมนะครับทุกคนและในด่านนี้ผมก็ได้เล่นทางทหารราบนะครับผมอยู่สีม่วงนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ผมสร้างบ้านได้เป็นระเบียบนะครับนี่โอเคครับผม พอเข้ามาแล้วผมก็สร้างลักษณะไว้หน้าบ้านก่อนครับทุกคนโอเคครับตรงนี้ก็รอไปก่อนเนาะนะครับผม แล้วผมก็จะสร้างทางโรงงานไฟฟ้านะครับทุกคนไว้1อันนะครับผมไว้ข้างบ้านนะครับพร้อมใช้บูธเร่งสร้างทหารราบ1อันนะครับทุกคนเป็นบูธธรรมดานะครับผมโอเคครับก็สร้างจุดทหารนะครับทุกคนไว้ข้างๆกันนะครับผมแล้วก็สร้างทางงานผลิตทหารราบนะครับทุกคนไว้ต่อแถวกันนะครับเนี่ยบอกเลยเป็นระเบียบมากนะครับทุกคนโอเคครับผมแล้วก็เตรียมสร้างทางทหารราบนะครับทุกคนตามจำนวนเงินที่เรามีเลยนะครับเนี่ยเพื่อไปข้างหน้าตรงกลางนะครับผมก็จะส่งมาแถวๆตรงนี้นะครับทุกคนโอเคครับผมแล้วก็ปล่อยไม้เรื่อยนะครับผมตามบูธที่เราใช้ครับผมก็ได้ใช้บูธแบบธรรมดาครับทุกคนก็จะปล่อยแบบเร็วกว่าหน่อยนิดนึงนะครับผมโอเคผมก็ส่งขึ้นมานะครับทุกคนก็เตรียมดูซินะครับผมตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยอยู่แถวหน้าบ้านเรามีหรือเปล่านะครับผมก็กำลังเดินไปหานะครับทุกคนเจอแล้วนะครับเนี่ยมีหน้าบ้านเรา1ตู้นะครับผมต้องรีบเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคครับผม ถ้าได้รับเราก็ไปค้นหาตรงข้างบ้านของเราเลยนะครับทุกคนว่ามีหรือเปล่านะความมืดนะครับผม พอเรามาถึงปุ๊บก็เห็นฝ่ายสีฟ้านะครับทุกคนยังไม่ได้เก็บนะครับผมขอเก็บไปก่อนสักหนึ่งตู้เนาะนะครับผมเพราะว่าการฝ่ายตรงข้ามมันมาถึงบ้านไวนะครับทุกคนจะได้แบบมันไม่เห็นตรงข้างหน้าครับทุกคนเราก็จะได้สามารถ เก็บไม่ได้ก่อนเนาะนะครับผมโอเคครับจากนี้ก็มีการส่งทหารราบนะครับทุกคนบุกมาป้องกันอยู่ต่อเนื่องนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็บุกมาต่อเนื่องนะครับเนี่ยรู้สึกกันว่าทางตู้คอนเทนเนอร์จะมีจำกัดนะครับผมเพราะว่าเรามาแล้วก็คือไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยทางผมก็บอกว่าเพื่อนนี่ข้างหลังนะครับผมมี1อันนะครับผมขอแค่อันเดียวนะครับผมโอเคครับแล้วก็ค้นหาทางหลังบ้านอีก1อันนะครับทุกคนก็เจอนะครับเนี่ยก็เก็บไปก่อนนะครับผมสีเหลืองนี่รู้สึกกันว่าจะแบบวิ่งไวมากนะครับทุกคนแล้วแบบวิ่งไปถึงหลังบ้านเลยนะครับเนี่ยถ้าผมแบบไม่กันไว้เยอะนะครับผมเจ้านี้ก็มีทหารราบนะครับทุกคนมี15ตัวนะครับผมเดี๋ยวป้องกันไว้ตรงกลางเนาะนะครับผมก็ไม่อยากให้ไปใกล้บ้านฝ่ายตรงข้ามมากเกินไปนะครับทุกคนถ้าใกล้บ้านฝ่ายตรงข้ามก็คือต้องสอดแนมเยอะๆนะครับผมจังหวะนี้ก็ ทหารราบหนึ่งตัวนะครับผมก็มาค้นหาตู้คอนเทนเนอร์หลังบ้านนะครับทุกคนไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับเนี่ยว่าจะมีอ่ะก็ถือว่าโชคเข้าข้างแล้วครับทุกคนก็ขอเก็บไว้ก่อนเลยเนาะนะครับผมจังหวะนี้ ตอนนี้ทหารราบสีแดงนะครับทุกคนก็มีการวิ่งผ่านทหารราบแล้วนะครับผมทางเราก็ป้องกันไว้ได้นะครับทุกคนถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยพร้อมใช้บูธเร่งสร้างตังนะครับผมแบบธรรมดานะครับทุกคนโอเคครับผม ตอนนี้ทางสีเขียวนีออนเพื่อนเราก็ได้เล่นทางทหารราบนะครับทุกคนเพราะว่าเขาเล่นทางเรือพร้อมเนาะนะครับผมก็แบบว่าจะแบบต้องป้องกันทางทหารราบไปก่อนนะครับทุกคนช่วงต้นเกมนะครับผมส่วนทางฝ่ายสีฟ้าเพื่อนเราก็มีการสร้างเรือแล้วก็เตรียมสร้างทางรถพ่นไฟ1อันนะครับผมโอเคครับก็มีการป้องกันทางเลนเขาไปนะครับทุกคน3นาทีนี้ก็จะมีทางตู้คอนเทนเนอร์ตกนะครับผมก็ ลองเดาดีกว่านะครับทุกคนว่าจะแบบตกตรงกลางตกตรงข้างๆหรือว่าตกลงในน้ำนะครับผมอยู่ที่ว่าตู้คอนเทนเนอร์จะตกนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้ก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนเนาะนะครับผมถ้าผมก็มีทหารนะครับทุกคน15ตัวเหมือนเดิมนะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าเข้ามาสู้บ่อยนะครับผมโอเคครับ ก็ตู้คอนเทนเนอร์นะครับทุกคนก็ตกตรงกลางทั้ง3อันเลยนะครับเนี่ยผมบอกเลยว่าเตรียมป้องกันให้ดีนะครับผมแต่ทางเพื่อนเราก็ทหารราบมีน้อยครับทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะช่วยได้ตอนประมาณเราเก็บแล้วเสร็จแล้วนะครับทุกคนโอเคผมทางสีเขียวนีออนก็มีทหารราบนะครับทุกคนที่พอป้องกันได้อยู่นะครับผมถือว่าดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่าทางผมก็ไม่ได้เยอะไปกว่าเขาหรอกนะครับทุกคนของเขาน่าจะมีประมาณ10ตัวมั้งนะครับผมส่วนอีก10กว่าตัวที่11ตัวนะครับผม ส่วนทางผมก็มี15ตัวครับทุกคนจังหวะนี้ก็ เดี๋ยวป้องกันตรงจุดของผมก่อนนะครับทุกคนทางเขียวนีออนก็บอกว่าเอ็งมาเอาตู้นี้นะครับผมโอเคครับทางเพื่อนก็โดนฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนเปิดก่อนนะครับเนี่ยทางทหารราบก็ทางตัวนิ่มนะครับทุกคนดูหน่อยซิว่าทางเพื่อนเรานั้นจะสามารถป้องกันได้หรือเปล่านะครับทุกคนโอเคครับผมถ้าผมสังเกตแล้วนะครับทุกคนรู้สึกว่าตัวนิ่มฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจะแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับทุกคนเพราะว่าทหารราบหลายตัวนะครับทุกคนลุมใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยผมขอดูทางฝั่งสีฟ้าหน่อยนะครับทุกคนก็มีทหารราบฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนก็มาไม่เยอะนะครับผมมาแบบว่าพอแย่งตู้ได้ประมาณ5ตัวนะครับผมก็ไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่ารถพ่นไฟนะครับทุกคนคุมไว้อยู่นะครับผมถือว่าเรื่องครับทุกคนช่วงต้นเกมนะครับผม ทีนี้ทางเขียวนีออนเพื่อนเรานะครับทุกคนก็ป้องกันอย่างสุดความสามารถเลยนะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ส่งทหารขึ้นมาเรื่อยแล้วครับทุกคนทางเพื่อนเราก็มีการป้องกันอย่างดีนะครับทุกคนถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยแล้วเขาเล่นเรือด้วยนะครับผมก็เลยแบบอาจจะเสียจังหวะตรงช่วงนี้ด้วยนะครับทุกคนก็เลยแบบฝ่ายตรงข้ามก็เลยสามารถส่งทหารมาได้เรื่อยนะครับทุกคนทั้งเขาก็มีทั้งทหารฝ่ายสีเหลืองนะครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะมาอีกหลายๆรอบนะครับผมทางผมก็เตรียมเก็บตู้คอนเทนเนอร์เสร็จนะครับทุกคนเราก็จะไปช่วยทางฝั่งสีเขียวนีออนเพื่อนเรานะครับผมโอเคครับพอเราเก็บเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็จะเตรียมไปช่วยเพื่อนนะครับผมทางฝั่งสีฟ้าล่ะนะครับผมเก็บจะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมโอเคครับถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยถ้าผมก็ทหารราบนะครับทุกคนทุกตัวนะครับผมมาช่วยสีเขียวนีออนนะครับโอ้โหแต่เพื่อนตอนแรกยังอยู่เยอะนะครับเนี่ยไปมาจะหมดแล้วครับผมทางผมก็ส่งทหารราบมาช่วยครับทุกคนก็พอตีเข้าอยู่บ้างนะครับผมเพราะว่าทหารราบเราก็อัพมาดีเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคผมถึงจะไม่มากก็ตามในสลับเลข14นะครับผมโอเคครับทางเราก็มีการป้องกันให้เพื่อนไปนะครับผมทางฝ่ายตรงข้ามกำลังเก็บชิวๆเลยนะครับเนี่ยแต่หมาป่ากับตัวนิ่มฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนแข็งนะครับผมค่อนข้างแข็งเลยแหละนะครับผมเพราะว่าตีใช้เวลานอนใช้เวลานานนะครับผมโอเคครับก็โจมตีไปเรื่อยนะครับทุกคนมีทหารอยู่ข้างหลังต้นไม้นะครับเนี่ยโอ้โห ส่งทหารขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามเอาเงินมาจากไหนเนี่ยได้จากทางตู้คอนเทนเนอร์ในน้ำหรอหรือยังไงอ่ะนะครับทุกคนโอเคผมทางสีฟ้าเพื่อนเราก็เรือมาสอดแนมนะครับทุกคนเราก็เก็บตู้คอนเทนเนอร์หมดแล้วนะครับเนี่ยรู้สึกกันว่าทางฝ่ายสีแดงนะครับผมก็ไม่ได้เล่นทางเรือนะครับทุกคนสีเขียวนะครับทุกคนทหารราบมาเพิ่มเติมนะครับผมจะแย่งเราไม่ได้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าเราก็สู้ยากเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันเติมทหารอยู่ด้วยครับทุกคนเติมไปเติมมาเพื่อนมาช่วยอีกนะครับผมก็เลยป้องกันยากนะครับทุกคนจังหวะนี้ก็ต้องป้องกันทางบ้านเราไปก่อนเนาะนะครับผม แล้วผมก็มีการอัพทางรถคอนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เริ่มสร้างรถคอนนะครับผมเพราะว่าต้องป้องกันทางฝ่ายตรงข้ามนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้ทางตัวนิ่มนะครับผมทางผมก็ใช้ step ผมนะครับทุกคนจังหวะนี้ ผมก็บอกกับเพื่อนสีฟ้าครับพี่เพื่อนป้องกันฝ่ายสีเขียวนีออนหน่อยสิแต่เทียงเขียวนีออนบอกว่าไม่ต้องนะครับผมปฏิเสธมานะครับทุกคนผมก็กดยืนยันไปผมว่าอ่ะโอเคเข้าใจนะครับผมถ้าเพื่อนจะไม่สู้นะครับผม ถ้าตอนนี้ทางสีฟ้าเพื่อนเรานะครับทุกคนก็ใช้เรือนะครับผมโจมตีเรือฝ่ายตรงข้ามรู้สึกกันว่าทางเรือเพื่อนเราจะอัพมาหรือเปล่าครับเนี่ยเพราะว่ามีความแรงกว่านะครับทุกคนดูดิทางรถไอ้ทางเรือไซมานฝ่ายตรงข้ามนี่แบบโดนแบบคือเข้าอะครับทุกคนแบบตีเข้าเลยครับถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยจังหวะนี้ก็มีการคุมเรือฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเพราะว่าทางเพื่อนเราก็สร้างเรือไว้ก่อนแต่แรกแล้วนะครับผมแล้วก็เก็บตู้คอนเทนเนอร์หมดแล้วนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามคงจะยังไม่รู้สินะครับผมก็มีการโจมตีกันไปนะครับเนี่ยทางสีเขียวนีออนเพื่อนเราบอกว่าเดี๋ยวฉันจะขอสร้างทางเครื่องบินนะครับผมโอเคครับได้ครับผมทางผมก็มีการตุนทหารเพิ่มเติมครับทุกคนทางรถคอแล้วก็ทหารราบนะครับก็จังหวะนี้ก็สร้างไปเรื่อยเนาะนะครับผมโอเคครับ2โรงงานเลยนะครับเนี่ย 0.55 อันนะครับทุกคนนะครับผมตอนนี้ทางเพื่อนสีฟ้าเราก็มีการสร้างทางรถตัวค้อนใช่ไหมครับโอเคครับผมทางเพื่อนก็เอาเรือนะครับทุกคนไปสอดแนมทางบ้านฝ่ายสีเหลืองนะครับทุกคนก็โอ้โหเจอเรือ2นะครับทุกคนใครจะสู้ได้นะครับผมทางเพื่อนต้องรีบขึ้นอู่เรือครับทุกคนจังหวะนี้ผมก็บอกเพื่อนนะครับผมว่าขึ้นอู่เรือ2หน่อยซินะครับทุกคน แต่จังหวะนี้ครับทุกคนทางเพื่อนสีเขียวนอนนะครับทุกคนผมคิดว่าไม่น่าจะกันทันนะครับผมเพราะว่าเรือฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนบุกมาเลยนะครับผมกว่าจะสร้างเสร็จแล้วก็กว่าจะสร้างนะครับผมกว่าจะสร้างเรือนะครับผมก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับทุกคนก็ต้องดูกันอีกทีเนาะนะครับผม ทางผมก็ดูทางเพื่อนนะครับทุกคนไอ้ฝ่ายสีแดงนี่มันกำลังขึ้นอู่เรือนะครับเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผมขนาดโจมตีไปสักพักนะครับทุกคนไปไปมา ขึ้นอู่เรือเฉยเลยครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามมันสู้แค่ไหนครับผมและอู่เรือก็แข็งมากๆด้วยครับทุกคนแต่เรือฝ่ายตรงข้ามไม่แข็งเฉยๆนะครับเนี่ยโอเคครับผม ทางเพื่อนเราก็โจมตีทั้งอู่เรือแล้วก็ทั้งเรือฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่รู้สึกเหมือนว่าจะแบกหน่อยนะครับเนี่ยเพราะว่ากระจาย damage เหลือเกินครับทุกคนแบบจะโจมตีนี้ก็ไม่เข้านะครับผมโจมตีนั้นก็โจมตีเราอยู่นะครับทุกคนโอเคครับผมช่วงนี้ทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนก็จะมาลุมทางบ้านผมนะครับผมโอเคครับก็ถือว่าฝ่ายตรงข้ามนี่คิดได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยจะลุมบ้านผมก่อนนะครับทุกคนแต่ทางผมก็ป้องกันอย่างสุดความสามารถครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็มีสีเหลืองกับสีเขียวนะครับทุกคนรวมตัวกันเข้ามานะครับในเมื่อจะลุมผมนะครับทุกคนก็ต้องใช้ทหารจำนวนมากแล้วก็ใช้เวลานะครับผมในการโจมตีทางผมนะครับเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามต้องล้มเลิกการโจมตีผมไปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าทางผมก็แข็งนะครับเนี่ยโอเคครับผมทางฝ่ายเพื่อนเราละครับผมโอเคครับโอ้ยโจมตีเสร็จแล้วนี่นะครับผมทั้งเรือทั้งอะไรนะครับผมก็เอาเรือเล็กลำเดียวไม่อยู่นะครับเนี่ยบอกเลยว่าขึ้นชั้น2อย่างดีครับทุกคนแต่ก็ต้องอดใช้นะครับผมเพราะเพื่อนเรายืนแช่ตีตั้งนานนะครับผมโอเคครับจังหวะนี้ก็เดี๋ยวเรามาตัดภาพมาดูฝั่งสีเขียวนีออนบ้างดีกว่าเนาะนะครับผม ทางเขียวนีออนก็มีการสร้างเรือทันนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับเนี่ยโอ้โหเรือต่างชั้นกันจังเลยนะครับทุกคนเรือสีเหลืองนี่แบบยิงเข้ารัวๆครับผมแต่เรือสีฟ้าเพื่อนเรากันไม่อยู่อ่ะทุกคนผมบอกเลยว่าเรือต่างชั้นกันมากนะครับผมโอเคครับอย่างนี้ก็รู้เรื่องครับผมเพราะว่าเรือฝ่ายตรงข้ามเก่งจริงนะครับผมโอเคครับ ทางสีฟ้าเพื่อนเรานะครับทุกคนก็รู้สึกกันว่าจะเจอกับทางฝ่ายตรงข้ามที่สร้างทางป้อมยิงตอร์ปิโดนะครับผมดูสองแล้วเนี่ยเข้ายากเนี่ยนะครับผมโอเคครับก็มีการลองโจมตีไปก่อนนะครับผมแต่รู้สึกกันว่าทางทหารยิง sniper อ๋อทหารยิง sniper ครับทุกคนยิงเรือเพื่อนเราอยู่โอ้โหบอกเลยว่าเข้าหลังบ้านไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยโอเคครับผม ทางเพื่อนบอกว่าจะย้ายลักสนามเข้ามาตรงข้างบ้านผมเหรอโอเคได้สิครับผมได้มีการผมว่าน่าจะโดนถึงร้านสนามนี้นะครับผมเนี่ยผมว่านะเพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามมีการอัพเรือใหญ่มาครับทุกคนเพราะว่าดูจากรัศมีการยิงแล้วก็ความแรงนะครับผมรู้เลยแล้วว่าอัพมาแน่นอนนะครับทุกคน จังหวะนี้ก็มีทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมตกตรงกลางแล้วก็ตกตรงแม่น้ำตกตรงสระน้ำนะครับผมทางฝ่ายสีฟ้าเพื่อนเราก็มีการสร้างเรือชั้น2นะครับใช่ไหมเนี่ยผมขอดูกันนะรู้สึกกันว่าเป็นเรือไซออนเปล่าเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เรือเดลต้านะครับผมเรือเดลต้าโอเคครับผมก็เตรียมไปเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับทุกคนตรงกลางนะครับผม ถ้าจังหวะนี้ทางสีเขียวนีออนเพื่อนเราก็โดนโจมตีถึงที่ตรงนี้ถึงตรงนี้เหรอ แปลว่าอัพมาเยอะดินะครับทุกคนถึงแบบได้โดนโจมตีระยะไกลมากๆครับผมแปลว่าฝ่ายตรงข้ามนี่แบบว่า ยิงไกลพอสมควรเลยนะครับเนี่ยทางเพื่อนก็มีการสร้างทางเครื่องบินรบนะครับผม2ลำแล้วนะครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะสร้างประมาณ4ลำเลยนะครับผมว่ามีการใช้โรงงานอยู่นะครับเนี่ยโอเคครับ ทางผมก็ตุนทหารอยู่เลยครับทุกคนเดี๋ยวก็มีการยกย้ายทางทหารนะครับผมไปป้องกันทางบ้านเพื่อนช่วยหน่อยนะครับผมก็เป็นทั้งทหารราบแล้วก็ทางรถคอนนะครับผมช่วยป้องกัน ทางฝ่ายสีแดงก็มีการส่งทหารราบมานะครับทุกคนเตรียมจะไปสอดแนมทางบ้านเพื่อนเราหรือเปล่านะครับเนี่ยแต่พอดีว่ามาติดรถพ่นไฟนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะโจมตีได้ง่ายๆนะครับโอเคครับผมฝ่ายตรงข้ามก็ยึดทางตู้คอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าไม่สามารถจะสู้ได้ด้วยตัวคนเดียวครับทุกคนก็ต้องดูเกมดีๆก่อนเนาะนะครับผมโอเคครับตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็บุกมานะครับทุกคนผมบอกเลยว่าบ้านสีเขียวนอนเพื่อนเราอาจจะโดนบึ้มได้เลยนะครับเนี่ยแถมสร้างทางในตัวเม่นเรียบร้อยแล้วครับทุกคนบอกเลยว่าแรงพอสมควรนะครับผม เราก็จะเตรียมไปโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ผมรู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตัวนิ่มของฝั่งสีเขียวไม่ค่อยแรงครับทุกคนแต่ทางฝั่งสีเหลืองนี่แรงอยู่พอสมควรนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้ต้องป้องกันอย่างสุดความสามารถครับทุกคนเพราะว่ามัน มาไวจริงๆนะครับผม10 นาทีคือมาแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ก็มีการป้องกันไปก่อนเนาะนะครับผม ทางเพื่อนก็ใช้ทางเครื่องบินรบนะครับทุกคนในการโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามนะครับบินหมดเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นนะครับทุกคนเพราะว่าโดนทางตัวเม่นนะครับผมจัดการเกลี้ยงแล้วจังหวะนี้ครับทุกคนผมก็ได้ใช้ทางบูทนะครับทุกคนในการช่วยสู้นะครับผมฝ่ายตรงข้ามรุมโจมตีทาง แค่โรงงานผลิตเครื่องบินเพื่อนเราใหญ่เหรอครับทุกคนจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยว่าเจ็บหนักเลยนะครับเนี่ยทางเราก็มีการส่งทางตัวรถคอนนะครับทุกคนบุกเข้าไปข้างในนะครับผมมีทั้งทหารยิงปืนกลทั้งไอตัวรถตัวนิ่มนะครับทุกคนก็ป้องกันดีเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยฝ่ายตรงข้ามป้องกันดีมากนะครับผมแล้วก็โจมตีทางบ้านเพื่อนเราแบบยับยับเลยครับทุกคนรู้สึกว่าทางเพื่อนเราแบบจะลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ทางผมก็ป้องกันให้สุดความสามารถเลยนะครับเนี่ยโอเคครับผมแล้วก็มีรถคอนทางฝั่งสีฟ้าเพื่อนเรานะครับทุกคนก็เข้ามาช่วยนะครับถือว่าเข้ามาช่วยได้ทันนะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะบุกเพื่อนเรานะครับผมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมทางเพื่อนก็มีการขึ้นทาง ลาน ค่ายทหารนะครับผมแล้วก็ทรัพยากรใหม่นะครับโอเคครับถือว่าตั้งตัวได้ดีมากครับผมโอเคครับผม จังหวะนี้ก็จะเตรียมโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามส่วนเลยดีเปล่าครับเนี่ยโอเคผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามด้วยทรงแล้วเนี่ยน่าจะมากันหมดครับทุกคนโอเคผมก็บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวเรามายึดทางตู้คอนเทนเนอร์ก่อนนะครับผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน่าจะเจ็บหนักตรงที่แบบว่ามาโจมตีเรานะครับทุกคนโอเคผม แล้วผมก็บอกว่าเพื่อนมาโจมตีจุดนี้กันซินะครับผมว่ามีตู้คอนเทนเนอร์ตกลงมานะครับทางเพื่อนก็ตามมานะครับทุกคนสีฟ้านะครับผมโอเคครับแล้วก็มีเซราฟิมฝั่งสีเขียวนีออนเพื่อนเรานะครับผมตามมาด้วยโอเคถือว่าตามทันนะครับเนี่ยแต่ผมก็ขอดูเวลาก่อนนะครับทุกคนว่าจะไปโจมตีทางบ้านฝ่ายตรงข้ามดีหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็13นาทีแล้วเนาะเมื่อกี้สามารถสวนกับทางฝ่ายตรงข้ามได้นะครับเนี่ยเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามก็มีทหารที่ไม่เยอะมากนะครับผมมีทหารราบปะปายครับทุกคนผมคิดว่าผมสามารถสู้ได้นะครับเนี่ยเพราะว่าทางสีฟ้าเพื่อนเรานะครับทุกคนก็ส่งทหารราบนะครับผมไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้นำนะครับผมรถค้อนเพื่อนเราผมก็เอาทหารราบ1ตัวนะครับผมเดี๋ยวยืนไว้หนึ่งตัวเนาะนะครับผมจะได้เก็บตู้ต่อนะครับทุกคนพร้อมเปิดตานะครับเนี่ยไม่ยอมไปสู้ด้วยนะครับผม โอเคผมตอนนี้ก็มีการมาโจมตีทางบ้านฝ่ายสีเหลืองนะครับทุกคนโอ้โหด่านยิง RPG เยอะมากนะครับผมแต่ใช้ทางฐานยิงปืนกลนะครับทุกคนในการป้องกันนะครับไม่งั้นไม่อยู่นะครับนี่เพราะว่าสีเหลืองมีการป้องกันอย่างดีนะครับทุกคน แล้วผมก็ได้ใช้ทางทหารราบนะครับทุกคนมาโจมตีโดยเฉพาะนะครับผมเพื่อไม่ให้วิ่งเข้าไปข้างในนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามจะได้ไม่ต้องเอาทหารยิง RPG นะครับผมในการป้องกันทางทหารเรามากเกินไปนะครับทุกคนโอเคผมทางเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้ได้เวลาลงจอดครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามเตรียมรับแรงกระแทกให้ดีๆนะครับผมแถมขึ้นบ้าน3นะครับเนี่ยบอกเลยว่าขึ้นโคตรไวครับทุกคนแล้วผมเพิ่งขึ้นบ้าน3เองนะครับทุกคนก็มีการเก็บตู้คอนเทนเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้ก็มีเงินทุนนะครับทุกคนในการสร้างทหารต่อนะครับเนี่ยก็มีการโจมตีทั้งฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องครับทุกคนโอเคครับผม ตอนนี้ผมอยู่บ้านแล้วอยู่บ้าน3นะครับทุกคนโอเคผมฝ่ายตรงข้ามก็เพิ่งบ้าน3เมื่อกี้ใช่ไหมนะครับผมแต่เราก็โจมตีฝ่ายตรงข้ามไปนะครับทุกคนการฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสร้างร่างตัวจากัวนะครับผมสู้ไม่ได้เอานะครับเนี่ยก็มีการโจมตีบ้านใหญ่ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เน้นตัดไฟฟ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นส่วนใหญ่นะครับทุกคนทางเพื่อนบอกว่าให้โจมตีบ้านใหญ่สี่นะครับผมแต่ยังไงยังไงนะครับผมก็ต้องจัดตัดทางโรงงานไฟฟ้าก่อนนะครับผมไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยใช้ไฟฟ้าได้ครับทุกคนโอเคครับผม จังหวะนี้ก็มีการจัดการทางโรงงานอื่นต่อเนื่องนะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ใช้เรือนะครับทุกคนที่แข็งมากๆนะครับทุกคนทางรถค้อนผมตีไม่เข้าอะครับคิดดูดีนะครับผมแปลว่าเรือฝ่ายตรงข้ามมันแข็งมากๆนะครับผมถึงว่าทำไมเพื่อนเราสู้ไม่ได้นะครับทุกคนเรือแข็งจริงๆตอนนี้ทั้งฝ่ายสีเหลืองแล้วก็ทั้งฝ่ายสีเขียวนะครับทุกคนก็กดยอมแพ้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวตอนนี้เหลือแค่ฝ่ายสีแดงนะครับทุกคนที่ยังคงอยู่นะครับผมก็จะต้องรอแล้วก็โจมตีกันต่อไปนะครับเนี่ยโอเคครับผมก็โจมตีทางฝ่ายสีเหลืองเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเหลือแค่2โรงงานนะครับผมโรงงานผลิตรถแล้วก็โรงงานผลิตเรือนะครับทุกคนโอเคผมจังหวะนี้ทางฝ่ายสีเขียวก็ทหารราบนะครับทุกคนอยู่หน้าบ้านนะครับผม ผมก็ได้ลองใช้ทางตัวทหารสีม่วงนะครับทุกคนมาลองโจมตีดูครับผมก็ฝ่ายตรงข้ามก็มีทหารออกมาข้างนอกนะครับทุกคนในจังหวะนี้ผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามมันคงสู้ต่อนะครับเนี่ยเพราะว่าทหารมาข้างนอกนะครับผมก็มีทหารฝ่ายสีแดงนะครับทุกคนมาช่วยรับหน้านะครับผมทางเพื่อนบอกว่าโจมตีจุดนี้หน่อยสินะครับผมทางผมก็ขอจัดการจุดนี้ก่อนเสร็จก่อนนะครับผมพอเสร็จแล้วผมก็จะไปโจมตีทางบ้านสีเขียวต่อนะครับทุกคนโอเคผม ตอนนี้สีแดงก็เป็นคนที่แบบว่าคอยรอรับ damage อยู่คนเดียวเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าสีเขียวกับสีเหลืองออกเรียบร้อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ ทำให้เราก็ได้ใช้ทางเครื่องบินรบนะครับทุกคนในการโจมตีทางทหารฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ต้องบอกเลยว่าถือว่าดีเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่เขาจัดการตัวทหารที่แข็งแกร่งให้ครับทุกคนตัวพ่อตัวนิ่มฝ่ายสีแดงผมดูทรงแล้วไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับตอนนี้ทางฝ่ายสีแดงก็กดยอมแพ้เช่นเคยนะครับทุกคนชัยชนะเลยของพวกเรานะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์อันแน่ทุกคนยังไม่จบนะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูก่อนนะครับทุกคนผมตอนนี้ผมมีก็ประมาณ 5-6 พันโทเค็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มให้หมดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับผมจะได้ทองหรือว่าจะได้เงินหรือว่าจะได้เกลือนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะนะครับทุกคนโอเคครับผม เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะครับจังหวะนี้ครับทุกคน โอเค ยังไม่พร้อมนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ย โอเคผมเดี๋ยวเราสุ่มโชว์สัก ให้หมดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าดูกันดีกว่าเนาะทุกคนเนาะผมจะได้อะไรบ้างโอเคผม สุ่มมาแรกไปก่อนเลยครับทุกคนดูซิว่าได้อะไรนะครับผม ขออย่าได้เกลือแล้วกันแค่นั้นแหละนะครับ ดูซิทุกคนผมได้อะไรวะ ได้อะไรได้อะไรเฮ้ย30วันเหรอ30วันเหรอ50ผลิตเหรอหรืออะไรไงหรืออะไรยังไง ได้อะไรนะทุกคนผมเดี๋ยวนะผมได้45เฮ้ยทุกคนผมได้50ผลิตว่ะก็ถือว่านี่ก็ยังไม่เกลือนะครับทุกคนสำหรับผมนะครับโอเคครับผมมาสุ่มต่อครับทุกคนเก็บได้30วันแล้วเวลา VIP ทุกคนอย่างคุ้มนะถ้าได้อะนะครับผม ถ้าเราก็ร้อนหมุนไปเลยก่อนนะครับผมจังหวะนี้บอกหมุนสีเขียวเลยนะครับเนี่ย ดูซินะครับผมจะได้อะไรบ้างได้อะไรได้อะไรได้อะไร6 6ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ <laughs> ให้จริงเหรอถามจริงนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยดิมาครับผมถือว่าดีครับทุกคน100อันนะครับเนี่ยดีกว่า10อันเยอะนะครับผมโอเคครับถือว่ายังไม่เกลือนะครับทุกคนที่สุ่มมานะครับโอเคผมมาลุยต่อครับทุกคน ลุยต่อลุยต่อถือว่ายังไม่เกลือนะครับเนี่ยโอเคครับผม อันนี้เราได้อะไรครับผมได้อะไร ผมอยากได้ทอง10,000จังเลยนะครับผมให้ได้เปล่าให้ได้เปล่าทอง 4,000 ทอง 4,000 หรือว่าเงิน 200,000 เฮ้ยทุกคนทอง 4,000 ถือว่าคุ้มนะนะครับผมเรียบร้อยครับทุกคนนอนๆนะครับผมมาสุ่มต่อครับทุกคนยังก็ยังไม่ได้เกลือนะครับผมยังถือว่าได้ของดีอยู่นะครับทุกคนทั้ง3อันนะครับเนี่ย ขอดูสิครับทุกคนรอบนี้จะได้อะไรนะครับผม รอบนี้จะได้อะไรนะครับผมเร่งเวลาก็ได้นะครับผมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย6 ล้านเหรอ600,000เหรอไม่ใช่ไม่ใช่100โทเค็นเหรอ <laughs> ถามจริงอันนี้มันเกลือเนี่ยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าได้กินเกลือจนได้นะครับผมมาไม่เป็นไรครับผมลุยต่อครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผม โอเคโอเครอบนี้ได้อะไรรอบนี้ได้อะไรนะครับผมดูหน่อยสิ รอบนี้ได้อะไรครับเนี่ยได้อะไรได้อะไรก่อนได้อะไรก่อนเงินเหรอเงินเหรอเฮ้ยถามจริงเงินจริงๆเหรอ มาครับผมไม่เกลือนะครับผม ถือว่ามาดีครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมเป็นของขวัญรางวัลใหญ่ครับทุกคนจังหวะนี้มาทุกคนสุ่มต่อครับทุกคนที่ผมสุ่มมาผมได้เกลืออันเดียวเองนะเนี่ยได้100โทเค็นนะครับผมมาแต่เราลุยต่อเลยนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับผม อันนี้ได้อะไรเอ่ยนะครับดูหน่อยซิเป็น VP ก็ได้นะครับผมได้ป่ะ VP อ่ะนะครับทุกคนอย่างน้อยวันอ่ะ7 วันเหรอถามจริง7 วันเปล่า7 วันเปล่า โอ้โหเครื่องบินนะครับทุกคนมา ไม่ใช่ในอนาคตนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมโอเคครับถือว่ายังไม่เกลือนะครับทุกคนเพราะว่าได้เยอะพอสมควรนะครับผม ถ้าแบบว่าเราซื้อจริงๆแล้วก็คือแบบหลายทองนะครับทุกคนประมาณ1,000 กว่าทองได้เลยมั้งเนี่ย50 50 60อันนะครับทุกคนโอเคครับผม ตอนนี้ได้อะไรนะครับผมโอเคครับโอ้โหอย่างนั้นเงิน600,000อ่ะหรือว่าบัตร PVP 7 วัน หรือว่าเงิน600,000โอ้โหทุกคนเงิน600,000ว่ะนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มไม่เกลือนะครับผมมาทุกคนมาเรื่อยนะครับผมจังหวะนี้ลุยต่อครับทุกคน ต่อไปคืออะไรนะครับผมดูหน่อยซิ อันนี้ได้เลยเอ่ยนะครับผมได้เลยเอ่ย ได้เลยเอ่ย6 วันไหมไม่ใช่ว่ะทุกคนไม่ใช่ว่ะ ได้อันนี้อีกแล้วนะครับผมป้องกันยับยับไปดีนะครับผมป้องกันยับยับไปดีเจอตรงนี้นะครับผมโอเคครับไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มต่อเรื่อยเนาะนะครับผม ไปต่อเรื่อยไปต่อเรื่อยนะครับผมจังหวะนี้ ขอดูหน่อยนะว่าคืออะไรนะครับผมขอดูหน่อยนะครับผม คืออะไรคืออะไร ได้อะไรกันน้านะครับผม โอเคเร่งสร้าง80อันถือว่าคุ้มนะไม่ได้นะครับทุกคนได้400,000นะครับเนี่ยถือว่านี้ก็ไม่เกินนะครับทุกคนโอเคผมมาลุยต่อนะครับทุกคนอีก3ครั้งนะครับผม ขอดูนี้หน่อยนะได้อะไรครับเนี่ย ขอดูก่อนนะครับผม ได้อะไรเอ่ยและได้อะไรเอ่ยนะครับทุกคนเฮ้ยทองไหมทองไหมทองก็ได้นะทองก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันทองก็ได้นะครับผม ทอง 1,000 ก็ได้นะครับผมมาโอเคผมมาทองก็ทองครับทุกคนมาลุยต่อครับทุกคนจังหวะนี้ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเกลือหรือว่าของดีนะครับทุกคนวันนี้ผมพอใจแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเราได้ของที่เราต้องการทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคครับ ต่อไปนี้ก็คือได้อะไรก็ได้หมดเลยนะครับเนี่ยเฮ้ย90 วันมีถึง90 วันเลยเหรอโอเคครับทุกคนอันนี้นะ750,000หรอทุกคนผมจะคาดไหมนะ ไปเปิดตารถถังครับทุกคนสีทองครับผมอ่ะถือว่าไม่เกลือนะครับผมโอเคครับถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับทุกคน อันสุดท้ายนะครับผมดูซิเป็นยังไงบ้าง ได้เลยครับเนี่ยได้เลยเอ่ย ขอดูกันนะครับผม ดูกันนะได้อะไรครับเนี่ย30 วันเหรอถามจริง ไม่ใช่เหรอ เป็น ทักษะครับทุกคนทักษะครับผม45 อัน ขอให้ตรงตามที่เราต้องการนะครับผมอะไรครับเนี่ยไม่รู้นะคืออะไรครับผมโอเคครับไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มต่อหรือยังไงดีไม่สุ่มต่อดีกว่าทุกคนผมเอาไปสุ่มที่หลังครับอันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่ม3กล่องนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ